จากนี้ที่ยอมให้ใจได้พักให้รักมันผ่านไป ทนไม่ไหวก็ร้องที เล่นกันทำไมถ้าใจข้างในมันยังไม่ไหว สุดท้ายก็แค่ร้องไห้ออกมา ไม่เป็นไร เจ็บแค่ไหนไม่เคยบ่นทำเป็นมันไม่มีผลอะไรจะยอมทน เจ็บกี่หนก็คงไม่เป็นไร ไม่เคยคิด ว่าเธอนั้นจะมาเปลี่ยนไม่ได้มีโอกาสเตรียมตัวอะไรแต่ว่าฉัน ก็พอเข้าใจไม่เป็นไร แต่ในใจยังคิดยังติดอยู่ตรงที่เดิมแต่มันยังคิดถึงแต่เธอทุกนาที ฝืนยิ่งหนีไปเท่าไรยิ่งเจ็บในใจจึงเกินรับไหว จากนี้ที่ยอมให้ใจได้พักให้รักมันผ่านไป ทนไม่ไหวแค่ร้องไห้สักที เล่นกันทำไมถ้าใจข้างในมันยังไม่ไหว สุดท้ายฉันแค่ร้องไห้ออกมา และสุดท้ายฉันแค่คนธรรมดา และสุดท้ายฉันแค่ร้องไห้ออกมา และสุดท้ายฉันแค่ร้องไห้ออกมา ที่ยิ้มมาเสียใจแต่บางวันก็คงต้องร้องออกมาแต่ว่าฉัน ไม่เคยจะมีแม้น้ำตา แต่ในใจยังคิดยังติดอยู่ตรงที่เดิมแต่มันยังคิดถึงแต่เธอทุกนาที ยิ่งฝืนยิ่งหนีไปเท่าไรก็เจ็บในใจก็จะรับไว้ ที่ยอมให้ใจได้พักให้รักมันพังไป ทนไม่ไหวร้องไห้สักที เล่นกันทำไมถ้าใจข้างในยังไม่ไหว คิดยังติดอยู่ตรงที่เดิมแต่มันยังคิดถึงแต่เธอทุกนาที ใจจึงเก็บรักไว้ Everybody 1 2 ที่ยอมใจได้พักให้รักมันผ่านไป ทนไม่ไหวก็ร้อง เล่นเข้มแข็งทำไมแค่ใจข้างในมันยังไม่ไหว แต่สุดท้ายฉันแค่ร้องไห้ออกมา แต่สุดท้ายฉันแค่ร้องไห้ แต่สุดท้ายฉันแค่ร้องไห้ออกมา แต่สุดท้ายฉันแค่ร้องไห้ออกมา
กลับที่ก่อนกลับที่ก่อน อ่ะ เราสวัสดีพร้อมกันหน่อยไหม
ได้เลย
หนึ่งสองสามสวัสดีครับ
อ่ะ
อ่ะขอเสียงคนที่มารับความสุขจากพวกเราทั้งหมดหน่อยครับผม
じゃあ皆さん、幸せになってくれる人、声をお願いします。
ก่อนอื่นเลยนะนนท์
อ่ะเราแนะนำตัวทีละคนดีกว่า
แนะนำตัวกันหน่อยดีกว่า
เราเริ่มจากน้องเล็กสุดเลย
น้องเล็กสุดเลยผมเองครับผม
一番下から行こうかなと思ってます。
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
そうね、年下からがいいね。
LYKN ไหม
อ่ะอะไรแค่
มารวมตัวหน่อยรวมตัวหน่อยรวมตัวหน่อย
เดี๋ยว มา
LYKN 集まって、LYKN 集まって、こっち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 。
ミラチノこんばんは、僕たちは LYKN です
เป็นไงวันนี้ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
あ、今日はどんな感じ？感想は？
ドキドキ。ตื่นเต้นมากครับผม ไม่รู้แบบตื่นเต้นเหมือนวันแรกเลย
すごい緊張してます。昨日と同じぐらいドキドキしてます。
วันนี้คนก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะครับผม
今日も人がいっぱい来てくれてますね。
พร้อมรับความสุขจากพวกเราไหมครับ
僕たちのと一緒にハッピーになれますか、皆さん。
LYKN ครับ
はい、LYKN。
เข้าไปเตรียมตัวได้เลยครับ
集まってください、
เข้าไปเตรียมตัวได้เลย
LYKN は。
โอเค
อ่ะเราทีละคนอ่ะไล่จากใครดี
あ、じゃあ
じゃあ次誰にしようかな。
อ่ะฝั่งนู้นเลยฝั่งนู้นฝั่งนู้น
じゃあ向こう側から行こうか。
ไล่จากคนที่หล่อที่สุดก่อน
じゃあまず一番かっこいい人から順番にいこうか。
ดีไหมมีเสนอตัวไหม
あの顔。
เออ こんばんは、私はเพชรเดส คาวาอี้นะคาวาอี้นะ
โอเค
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
こんにちは皆さん、私はチュンです。Day 2ようこそ。
ว้าว ภูวินครับ
こんばんは皆さん、ภูวินです。สองวันเลยเหรอ
もやる。
อ๋อเช็คของ
もやる。
เช็คของ
よろしくお願いします。
โอเค มา
こんにちは、ジェミナイです。
ไปคู่เลยมา
じゃあペアでいこうか。
こんにちは。
こんにちは。私はกวินです。
私はคริสです
あ、じゃあ戻ろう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 。
こんにちは。私はナノです。
โอเค
อ่ะ
เราผมว่าเราซาวเสียงเขาหน่อยไหม
แนะนำ อ่ะลองดูสักนิดหน่อย
ว่าแบบขอแค่ฝั่งนี้ก่อนนะ
あ、まず
ฝั่งนี้นะ
こっちからね、声。
เอาขอเสียงฝั่งนี้หน่อยครับ
あ、じゃあまずこっちから声お願いします。
น้ำมันขอเสียงฝั่งนี้หน่อย
あ、じゃあ今度はこっちね。
みんなの声。
ขอเสียงฝั่งนี้นะครับ
こっち側お願いします。
เฉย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 
あ、もうちょっと普通だな。
ขอเสียงคนอยู่ข้างบนหน่อยคนอยู่ข้างบน
あ、じゃあ上行こうか。上にいいね。
มีไหม วันนี้ไม่มีนี่หว่าอ้าว
วันนี้ไม่มี โอเค ขอเสียงคนข้างหลังหน่อยได้ไหมครับ
後ろの人、声お願いできますか？
ขอเสียงทั้งหมดไหม
อ่ะ ขอเสียงทั้งหมดหน่อยได้ไหมครับ
全員全員全員。
โอเค
เรียกว่าพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วครับผม
準備万端。
じゃあもう準備いいってやってね。
ทุกคนพร้อมจะเจอกับ LYKN หรือยังครับ
じゃあ皆さん、これからLYKNに会う準備できてます？
อ่ะขอมอบเวทีนี้ให้
LYKN。
LYKN